คือขณะนี้เรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดโอกาสให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญ ที่สมาชิกส่วนใหญ่จะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนนั้น อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมาธิการวิสามัญ ของรัฐสภานะครับ เพราะฉะนั้นถ้า คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างในวาระที่สองเสร็จ ก็จะกลับเข้าไปที่รัฐสภาในวาระที่สองและที่สาม นะถ้ากระบวนการนี้เสร็จนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็รูปแบบของสภาร่างรัฐธรรมนูญ เป็นไปอย่างที่ร่างของรัฐบาลเสนอเข้าไปหรือร่างของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอเข้าไปเนี่ย ก็คงเป็นที่แน่นอนนะครับว่าเราจะต้องมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ โดยประชาชนไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ทำนองเดียวกันกับการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วหลังจากนั้นสภาร่างรัฐธรรมนูญก็จะต้องมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ นะกระบวนการนี้ก็คงใช้เวลาอีกอย่างน้อยที่สุดนะครับก็ต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันเท่าที่ตามร่างเสนอขณะนี้ ซึ่งในขั้นตอนของการร่างรัฐธรรมนูญของสภาร่างรัฐธรรมนูญนั้น ต้องขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชน เข้าไปมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นเสนอความต้องการของท่าน ว่าท่านต้องการจะเห็นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับที่เป็นกติกาในการอยู่ร่วมกันเนี่ย มีสาระสำคัญอย่างไร ที่จะทำให้ประเทศไทยของเราอยู่กันอย่างยุติธรรมเสมอภาค แล้วก็ประเทศไทยของเราเดินหน้าไปได้นะครับลดความขัดแย้งต่างๆแล้วก็มีความปรองดองเกิดขึ้น กระบวนการตรงนั้นเป็นส่วนที่จะสำคัญมาก นะหลังจากนั้นแล้วนะครับเมื่อสภาร่างรัฐธรรมนูญยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จทั้งฉบับ ก็จะต้องไปสู่ขั้นตอนของการลงประชามติ โดยพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหลายก็ต้องมาลงประชามติ การลงประชามติครั้งนี้จะไม่เหมือนกับการลงประชามติสมัยรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ การลงประชามติสมัยรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาบอกท่านว่าถ้าท่านไม่รับ นะเขาอาจจะเอารัฐธรรมนูญหน้าตาแบบไหนก็ได้อาจจะแย่กว่าร่าง ที่ท่านเห็นเนี่ยมาใช้ก็ได้ นะพี่น้องประชาชนตอนนั้นก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ถูกขู่บังคับอยู่ไกลๆนะครับ ว่าถ้าไม่เห็นชอบนะจะไปเจอที่แย่กว่าก็ได้แต่สำหรับการลงประชามติ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในอนาคตนั้นเนี่ยท่านจะมีทางเลือกที่ชัดเจนครับ ว่าถ้าท่านเห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะแล้วพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ประเทศไทยก็จะได้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ใช้บังคับ แต่ถ้าพี่น้องประชาชนไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จะยังใช้บังคับต่อไปเพราะฉะนั้นทางเลือกชัดเจนครับสสดล่าสุดนั้นก็เป็นกลไกสำคัญนะครับในการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่แต่ความหวังของประเทศจริงๆอยู่กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ที่จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับตั้งแต่ในการเลือกสสรหรือการเสนอตัวสมัครเข้าเป็นสสร รวมทั้งการเสนอความคิดเห็นต่างๆนะครับให้แก่สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งส่วนใหญ่ ก็จะเป็นผู้แทนของพวกท่านนั่นแหละครับ